พระวจนะของพระเจ้าวันนี้กันดารวิถี บทที่ 16 ข้อที่ 20 ถึง 35 นะครับ พระเจ้าทรงพิพากษาโครา กับผู้ที่ติดตามพวกเขา เพราะว่า เป็นการตำหนิที่มีต่อโมเสสซึ่งพระเจ้า ทรงเลือกไว้นั้นก็เป็นการตำหนิที่มีต่อพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงพิพากษาพวกเขาอย่างไร ครับ เมื่อเราอ่านบท ข้อที่32นะครับ แผ่นดินก็อ้าปากกลืนเขาทั้งหลายกับครัวเรือนและคนทั้งหมดของโครากับข้าวของทั้งหมดของเขา ครับ ก็เป็นวิธีของ การพิพากษาซึ่ง ชนชาติอิสราเอลไม่ค่อยคิดไว้ พระเจ้าทรงพิพากษาพวกเขาอย่างนี้ เพื่อที่จะให้รู้ว่าการพิพากษานี้มาจากพระเจ้า ถ้าพระเจ้าทรงให้ พวกเขา ตายเพราะ วิธีธรรมดา ยังเป็นการเป็นโรคหรือการทำสงครามนั้น ชนชาติอิสราเอลคิดกันว่า พวกเขาก็ตายโดยบังเอิญ แต่พระเจ้าทรงการพิพากษาพวกเขาอย่าง โดยพิเศษ โดยวิธีพิเศษก็เพื่อที่จะให้พวกเขามองเห็นการพิพากษาที่มาจากพระเจ้าครับ แล้วก็แผ่นดินใต้ก็แยกออก แล้วก็แผ่นดินอ้าปากกลืน นั้นก็เป็นการพิพากษาที่น่ากลัวอย่างมากนะครับ ก็พระเจ้า ทรงต้องการที่จะให้ ชนชาติอิสราเอลรู้ว่า ถ้า มนุษย์กบฏต่อหน้าพระเจ้า ก็ต้องการได้รับการลงโทษที่น่ากลัว ดังนั้น แล้วก็เป็นเพื่อที่จะทำให้ ไม่ได้ทำบาปอีกต่อไป ถ้าอย่างนั้นเมื่อเราอ่าน เนื้อหาพระคัมภีร์วันนี้ เราอาจจะคิดกันว่าถ้าอย่างนั้นก็สมัยนี้ก็มีการพิพากษาเหมือนกันหรือเปล่า เมื่อเราอ่านพันธสัญญาใหม่นะครับก็การพิพากษาเหล่านี้ก็น้อยลงครับ เพราะว่า พระเยซูคริสต์ ทรงรับ การพิพากษาแทนเรา โดยการตาย บนไม้กางเขน การพิพากษาในสมัยพันธสัญญาเก่านั้น เป็นสัญลักษณ์เล็งถึงการพิพากษาที่จะรับ วันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งที่สอง แน่นอนว่า พระเจ้าเป็นผู้ที่ เป็น ความชอบธรรมและผู้ยุติธรรม แล้ว ดังนั้นแสดงให้เห็นว่า คนที่อยู่ในสมัยพันธสัญญาใหม่ ครับก็ เป็นได้รับค่าตอบแทนที่มาจากความบาป ครับ เมื่อเราไม่เชื่อฟังพระเจ้า โดย เป็นตามทำตามใจตัวเองนั้นก็ชีวิตนั้นก็ไม่ใช่มีความสุขนะครับ เมื่อเราวันลูกาบทที่15มี บุตรชาย ครับ คนที่สองนะครับ คนที่สองพวกเขาก็ออกจากบิดาของเขา ตอนแรกก็ดูเหมือนน่ามีความสุขแต่สุดท้ายนี้ชีวิตของเขาก็มีแต่ความทุกข์ ดังนั้น <coughs> ชีวิตที่เป็นออกจากพระเจ้าไม่ใช่มีความสุข นี่ก็เป็นเพราะว่า พระเจ้าเป็นผู้ที่ มีความชอบธรรมและผู้ยุติธรรม แล้ว ดังนั้นเราก็ต้องการได้รับค่าตอบแทนจากสิ่งเหล่านี้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการพิพากษาที่จะรับ เพราะ พระเจ้าเป็น ผู้ยุติธรรมนะครับ แต่ พระเจ้าทรงพิพากษา คนในโลกนี้ อย่างสมบูรณ์ในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งที่สอง ก่อนหน้านี้พระเจ้าทรงรอคอยเรา ที่จะให้เรากลับมา พระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์วันนี้ มีสิ่งที่ต้องการตระหนักคืออะไร พระเจ้าเป็นผู้ยุติธรรม ดังนั้นเราต้องการจึงไปหาพระเจ้า และ แม้ว่า เราไม่เชื่อฟัง แต่ การพิพากษาที่ สามารถมองเห็นได้ก็ไม่ได้เข้ามาถึงเรา ก็เพราะ พระเจ้าทรงรอคอยเราอยู่ ดังนั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์วันนี้ เราต้องการสำรวจ ชีวิตของตัวเอง ตัวเองก็มีสภาพ ที่กบฏต่อหน้าพระเจ้าไหม แล้วก็บางทีก็ตัดสินและตำหนินะครับก็ผู้นำที่พระเจ้าทรงเลือกไว้หรือเปล่า แล้วก็โครานะครับลกจากโครานั้นแล้วก็ผู้นำ225คนก็กบฏต่อหน้าพระเจ้าด้วยกันครับ ก็สิ่งเป็นนี่เป็นแสดงให้เห็นว่า เป็นมีการกบฏที่มีต่อโมเสสกับอาโรนนั้นไม่ใช่ทำด้วย ไม่กี่คนเท่านั้นแต่ มีหลายคนครับวางแผนอย่างรายละเอียดด้วยกัน ก็เป็นการโบนั้น ก็แพร่หลายครับมีหลายคนในชนชาติอิสราเอล ดังนั้นพระเจ้าทรงพิพากษาผู้นำ250คนด้วยกันนะครับ แล้วพระเจ้าทรง ทำให้ แต่ละคนข้อที่10นะครับแต่ละคนจึงนำกระถางไฟของตนมาแล้วตั้งเอาไฟและเครื่องหอมใส่และพวกเขาก็ไปยืนอยู่ตรงทางเข้าเต็นท์นัดพบพร้อมกับโมเสสและอาโรน แล้วก็พระเจ้าทรงพิพากษาพวกเขา และแสดงให้เห็นว่า คนที่ พระเจ้า ไม่เลือกไว้นั้นก็ไม่สามารถทำบทบาทของ บุโรหิตได้ กล่าวคือว่า ผู้นำ ในชนชาติอิสราเอลนั้นก็เป็น ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ สุดท้ายนี้พวกเขาก็ได้รับการพิพากษาเพราะความโยหยิ่งของพวกเขา และสุดท้ายนี้ ทำยังไงข้อที่35นะครับก็และไฟออกมาจากพระยาเวห์ เผาผลาญคนทั้ง250คนที่ถวายเครื่องหอมนั้น มนุษย์ทุกคนก็เป็นคนที่มีความโยหยิ่งง่ายๆอาดัมก็ทำบาปแรกก็คือเพราะความโยหยิ่งซึ่ง มีความปรารถนา จะเป็นพระเจ้า ความโยหยิ่งครับก็เป็นซ่อนในใจของตัวเองเสมอ และออกมาอย่างช้าๆ และสุดท้ายนี้ เราจะตัดสินและตำหนิคนอื่นง่ายๆ แต่ความย่อหยิ่งนั้นก็ไม่เป็นมาจากจิตใจของตัวเอง แต่ นี้ ก็เป็นแพร่หลายในชุมชนและทำให้ชุมชนนั้นก็เป็นอันตรายด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราทุกคนก็ต้องการรู้ว่าเป็นการจำกัดของมนุษย์ คืออย่างไร เราก็ต้องการจดจำดีๆว่า เราก็ต้องการถ่อมตัว ต่อหน้าพระเจ้า เมื่อเราต้องการที่จะถ่อมตัวลงต่อหน้าพระเจ้าก็ต้องการระลึกถึงพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นพระเจ้าแต่เสด็จมาเป็น มนุษย์ พระเยซู เสด็จมา ในโลกนี้แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างไร แล้วก็ทำอะไรเพื่อเรา ครับ เมื่อเราไม่ได้ลืม พระเยซูคริสต์ ซึ่งถ่อมตัวลง ต่อหน้าพระเจ้านั้นเราสามารถ ติดตามพระเยซูคริสต์ไปได้ เหตุผลของการพิพากษาคือความย่อหยิ่ง พวกเขาก็อยากจะเป็นเหมือนโมเสสอาโรน ที่เป็นผู้นำ ครับแต่พวกเขาก็มีจิตใจ ที่อยากจะกบฏต่อหน้าพระเจ้า ความย่อหยิ่งนั้นก็เป็นการทำให้เราถูกทำลายนะครับ สุภาษิตบทที่16ข้อที่18ครับถูกเขียนไว้ว่าความจองหองมาก่อน การถูกทำลายและใจพยองก็มาก่อนมาล้มมาก่อน การล้มครับ ดังนั้นขอให้ทุกคนคิดว่าตัวเองเป็นใคร ในต่อหน้าพระเจ้าแล้วก็ขอให้ทุกคน ถ่อมตัวลงต่อหน้าพระเจ้าด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ขอให้เราเป็นคนที่เหมือนพระเยซูคริสต์ถ่อมตัวลงต่อหน้าพระเจ้าอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน